นาโอยะ อิโนอุเอะยืนยันมีแผนจะสละแชมป์โลกของพิกัดแบนตัมเวททั้งหมดเพื่อย้ายรุ่น โดยล่าสุดนั้นนาโอยะ อิโนอุเอะแชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวทของ WBA Super World WBC IBF WBO และ The Ring เขาได้จัดงานแถลงเพื่อชี้แจงรายละเอียดให้แฟนมวยได้ทราบกันแบบชัดๆ ที่ล่าสุดนั้นนาโอยะได้ทำการยืนยันแล้วว่าเขามีแผนที่จะสละแชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวทของ WBA Super World WBC IBF WBO และ The Ring เพื่อขยับน้ำหนักขึ้นไปล่าแชมป์โลกในรุ่นซุปเปอร์แบนตัมเวทต่อไป โดยทางนาโอยะได้กล่าวว่า การต่อสู้ของจริงมันจะอยู่หลังจากนี้ต่างหาก ผมตื่นเต้นมากกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต โดยปัจจุบันนั้น นาโอยะ อิโนอุเอะในวัย 29 ปี ได้รับการยกย่องจากสื่อแทบทุกสำนัก ให้เป็นมวยที่เก่งที่สุดในโลกแบบปอนด์ต่อปอนด์จากผลงานการคว้าแชมป์โลกมาครองได้ถึง 3 พิกัดรุ่นน้ำหนัก และเป็นแชมป์โลก 4 สถาบันหลักของรุ่นแบนตัมเวท แต่นาโอยะ อิโนอุเอะนั้นจะประสบความสำเร็จในพิกัด 122 ปอนด์หรือไม่ ต้องมารอลุ้นและรอติดตามกันต่อไปนั่นเอง